นี่คือนัท เด็กที่เคยแข็งแรง สดใส แต่ตอนนี้ชีวิตเขากลับวนลูปแค่หน้าจอมือถือ ทุกคืนนัทเล่นเกมจนถึงตีสองตีสาม ตาแห้ง ปวดหลัง แต่ก็ยังบอกกับตัวเองว่าอีกตานึงค่อยนอน เขาไม่เคยตื่นไปโรงเรียนทันเลย ร่างกายอ่อนเพลียจนแทบไม่ไหว ระหว่างเรียนก็นั่งหลับสมองไม่แล่น ผลการเรียนร่วงแบบตามไม่ทัน พ่อแม่ก็เริ่มห่วง เพื่อนก็เริ่มหาย นัทเริ่มอยู่คนเดียวมากขึ้น แต่เขาคิดว่ายังไงก็เล่นได้อยู่ดี เพราะว่าเขาทำเป็นแบบนี้อยู่ประจำ
นัดเก็บบอลให้หน่อย ขอบคุณนะ นัดไปเตะบอลกันไหม
ได้
จนอยู่มาวันนึง ร่างกายของเขาเริ่มไม่ไหว และล้มป่วยลง ขณะที่เล่นกับเพื่อน เพื่อนๆได้มาดูเขา
ภูมิโทรหาครูหน่อย เพื่อนเป็นลม
และเพื่อนๆทุกคนก็สงสัย
ครูครับอยู่ๆเพื่อนผมก็เป็นลมกลางสนามบอลครับ
ว่านัทเป็นอะไรทำไมล้มป่วยกะทันหันแบบนี้
หลัก3พอเพื่อสุขภาพของนักเรียนที่แข็งแรงด้วยพลังของเพื่อน 1.
ฮัลโหลครับ
พอเพื่อนพาสนับสนุนกันด้วยพลังของเพื่อนชวนกันออกกำลังกายให้กำลังใจเมื่อท้อ
อะไรนะ เด็กชายนัทเป็นลม โอเคโอเคเดี๋ยวครูแจ้งผู้ปกครองให้
ไม่ปล่อยให้ใครอ่อนแออยู่คนเดียว
โอเคครับ
เพราะเพื่อนคือแรงผลักดันสำคัญให้เด็กกล้าก้าวสู่สุขภาพดี 2. พอพัฒนาตัว
ฮัลโหลครับ
ดูแลสุขภาพด้วยตัวเอง
ใช่พ่อน้องนัทไหมครับ
รู้จักสังเกตอาการผิดปกติของตัวเอง
พอดีว่าเพื่อนแจ้งว่าน้องเป็นลมอะครับ คุณพ่อจะเข้ามาดูไหมครับ
3. พอพฤติกรรมดีสร้างนิสัยสุขภาพดีร่วมกันทั้งห้อง
ลูกผมเป็นแบบนี้อีกแล้วเหรอครับ
การออกกำลังกายอย่างน้อยอาทิตย์ละ 3 วัน
งั้นผมฝากครูดูแลเบื้องต้นด้วยนะครับ
อ๋อน้องเป็น แบบนี้บ่อยๆเหรอครับ อ๋อโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมดูให้เป็นเบื้องต้นก่อนก็ได้ครับ
เพื่อนๆของเขาได้ชวนเขาไปเตะบอลจนร่างกายของเขากลับมาแข็งแรง
ครับขอบคุณครับ
จนมีความสุขมากขึ้น มีรอยยิ้ม กลับมาสดใสร่าเริงเหมือนเดิม
เป็นยังไงบ้างครับทุกคน หลังดูเรื่องของนัทจบลงแล้ว เคยมีช่วงเวลาแบบนี้กันบ้างไหม ลองมาแชร์กันได้นะครับ บางทีเรื่องเล็กๆของเราอาจช่วยให้ใครอีกคนลุกขึ้นมาเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะครับ